รายงานตัวเลยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมต้นทงกุล่าครับพิกัดอยู่นี่กาแม่นบ้านจานตำบลทงกุล่าอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิงการปั้นน้ำตกนะครับ โอ้เกือบลืม <laughs> นี่ครับ อันแนะนำตัวน้องไส้นะครับ
ครับ สวัสดีครับผมยะองค์แตกเกษตรซอกราวครับผม
นะครับน้องไส้ก็เป็นยูทูบเบอร์ครับทางยูอ่าทาง YouTube กับคนที่ติดตามพอดแสนแล้ว
ครับ
ในส่วนของทางเพจกับสองแสนห้านะครับ เป็นเพจคีเตอร์อยู่อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ ก็ พาดองพลมาซอยปั่นครับ เป็นหยังจะได้ปั่นเองล่ะน้ำตก มีองค์ความหูบอนะครับ บอกพี่น้องตรงๆมองนี่ก็คือ บ่ได้มีองค์ความหูหยังดอกครับบ่ท่านได้เก่งปานไหนนะครับก็ปั่นหาปั่นอีเดาไปพี่น้อง แต่ว่าขันว่าเฮามีเงินก็ไปซื้อพ่นนะครับน้ำตกตัวนี้ขนาดสามคูณสามเมตรขันไปซื้อพ่นนี่ก็ สามหมื่นบ่ท่านร่วมปั๊มนะครับ แต่ว่าผมบ่มีทุนก็เลยคิดหาวิธีอยากปั้นเอาเองนะครับ อ่าเฮามาเบิ่งโครงสร้างก่อนพี่น้อง ในส่วนของโครงสร้างก็ ใส่เหล็กตัวนี้ครับ เป็นเหล็ก สองหุนนะครับ ถ้าว่าภาษาสร้างเขาเอิ้นเหล็กหกมิลเนาะ เหล็กสองหุน เหล็กสองหุนนี่เฮาจะมาเชื่อมเด้อพี่น้อง เชื่อมเฮาอยากได้ว่าดัดว่างอไปส่ำใด เฮาก็ดัดก็เชื่อมไป บัดนี้ ตัวรับปูนตัวจับปูนเนี่ย ตัวนี้ผมใส่เป็นตะแกรงพลาสติกครับ เป็นตะแกรงพลาสติก อ่า พี่น้องสิใส่ตะแกรงลวดก็ได้ สิใส่เฟืองมามัดติดก็ได้ หรือแล้วแต่แล้วแต่หาวิธีขึ้นให้ปูนมันติด แต่ว่าผมใส่ตะแกรงพลาสติก ตัวนี้ม้วนเจ็ดร้อยบาท นะครับเหล็กเส้นเนี่ยก็สองหุนอยู่เส้นเจ็ดสิบบาทนะครับ แถวบ้านผมเขาขายกัน พอเชื่อมขึ้นมัดตะแกรงเสร็จเรียบร้อยย่ามขึ้นปูนนะครับ พี่น้องขึ้นปูนให้มันเกาะตามพื้นผิวเนี่ย เฮาสิใส่เป็น ปูนเสือซูเปอร์เด้อตัวนี้ เสือซูเปอร์มันจังเหนียว อัตราการผสมกับ ผสมปูนลูกนึงเนี่ย สีใส่ไส้อยู่หกเจ็ดปุงกีนะครับ นะครับ การผสม นะครับ แล้วก็ขึ้นขึ้นแบบน้องยะกำลังขึ้นในเบิ้งนั่นแหละครับ ขึ้น <coughs> มันก็ ขึ้นบ่ยากปานใดหรอกครับ ขึ้นอยู่กับว่ามันก็จะมีรายละเอียดว่าย่ามเฮามัดตะแกรงนะครับ ขันเฮามัดตะแกรงบ่ตึง มันก็ขึ้นลำบากนะครับ ต้องมัดตะแกรงให้ตึง เนี่ยนะครับ หลังจากขึ้นจนเต็มเสร็จเรียบร้อยบัดเดขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนแต่งพื้นผิวเอาพ่อใหญ่น้ำแข็งทายแถวนี้ครับเนี่ยทายแถวนี้นะครับ ตัวนี้นี่ว่าท่านใดได้ครับ ตัวนี้ว่าท่านใดเด้อพี่น้อง อันเดเขาเอิ่นว่าสั้นสั้นแรก นะฉันขึ้นปูนเดี๋ยวผมคอยเบิ่งเห็นบ่ครับเนี่ยมันสิโกนหมดเลยนะครับ บัดเดเข้าสิขึ้นปูนสั้นที่สองเพื่อแต่งพื้นผิว เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วจังไห้พ้นมาไทยพี่สองเนาะ เฮาขึ้นพื้นพื้นผิวเนี่ยย่ำพื้นผิวเนี่ยเฮาใส่ปูน อ่าเสือพัดเป็นปูนฉาบ เป็นหยังยังใส่ปูนฉาบปูนฉาบเนี่ยมันจะขึ้นหนาได้แล้วมันก็จะนุ่มนะครับเฮาจะมาแต่งแต่งพื้นผิวอีกเทื่อนึง พอแต่งพื้นผิวเสร็จเรียบร้อยได้พี่น้องบัดนี้เฮาก็สิเฮ็ด ระบบ น้ำจะเทสระบบน้ำว่าน้ำมันตกมาจากหม่องนี้ตกลงมาจากมาสั้นนี่ ไหลเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นสั้นไป มันไหลตามทิศทางที่เฮาต้องการบ่มันไหลออกนอกบ่ขันมันไหลออกนอกเฮาก็ เสริมเข้าไปเสริมปูนปั้นจินตนาการไปนะครับ ตัวนี้บัดท่านี่เฮามาเบิง ระบบน้ำครับพี่น้องระบบน้ำผมว่างไว้จังสี่ครับมามาเบิงครับ เนี่ย ทายติดตีนติดหยังเนี่ยก็อย่าว่ากันเด้อบ้านนอกเข้าเนาะ อันนี้เป็นท่อหนึ่งนิ้วครับท่อนี่ผมฝังไว้เรียบร้อยครับปั๊มผมสิใส่ปั๊มนิ้วหนึ่ง ปั๊มนิ้วหนึ่งแต่ว่าเป็นไฟสิบสองโวลต์ผมจะแปลงไฟมาโดยผ่าน switching นะครับ switching จ่ายไฟสิบสองโวลต์มา ปั๊มนิ้วหนึ่ง ขึ้นมาเราขึ้นมาแล้วครับพ่อใหญ่น้ำแข็งขึ้นตามมาเลยครับบัดนี้ก็จะมา ออกเป็นสี่หุน นะครับ สี่หุนสองทาง สี่หุนบวกกันสองเทือก็ได้เป็นแปดหุนแปดหุนก็เท่ากับหนึ่งนิ้วปั๊มหนึ่งนิ้วเอาอยู่ครับ อ้าวบัดนี้เบิ้งอ่างรอบนอกครับว่ากอสูงปานใดครับ อ่า อ่างรอบนอกเนี่ย กออิฐสองก้อนครับก้อนหนึ่งกับยี่สิบเส้นนะครับสองก้อนก็เป็นสี่สิบเส้น กอโดยรอบนะครับกอโดยรอบ แล้วก็ฉาบขัดมันข้างในบ่ให้น้ำมันซึมบัดนี้มาเบิ่งระบบน้ำทิ้ง ระบบน้ำทิ้งบ่ต้องไปหรอกมันมันเลิก ผมก็อ่าสิมีของงอแล้วผมสิ วางทอเนาะสมมุติให้เบิ่งสมมุติให้เบิ่ง แต่ว่ามันอยู่ข้างหลังดอก ผมก็สิวางทอ บัดนี้ผมอยากได้ได้น้ำล้นสักใดผมก็สิเจาะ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  นะครับหมายความว่ายามกลางคืนฝนตกมาน้ำมันก็สิบ่ล้นออกปลาเฮาก็สิบ่ออกไปครับ ในนี่สิ อ่า สิเลี้ยงปลาแล้วก็สิปลูกบัวนะครับ บัดห้านี่เป็นอย่างผมจะได้ปั้นน้ำตกตัวนี้ขึ้นมาพี่น้อง เพราะว่าผมมีความศรัทธาในองค์ปู่ศรีสุโธ ย่าศรีปทุมมานะครับ แต่ว่าอันนี้มันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะความเชื่อส่วนบุคคลของผมผู้ใดบ่บ่เชื่อนำกับบ่บ่ได้ว่ากัน บ่เป็นหยังผู้ใดที่อันนี้ก็ก็แล้วแต่ แต่ว่าผมเชื่อผมศรัทธาหม่องนี้เนาะ เออ เพราะว่าในพระไตรปิฎกก็ก็มีเรื่องนาคอยู่พระพุทธเจ้าเพิ่นเคยได้บอกไว้อยู่นะครับเพิ่นก็ซอยผมหลายหลายอย่างอยู่ ผมก็เลยสิปั้นถวายเพิ่นนะครับมีสองสองลักษณะคือหนึ่งปั้นถวายองค์ปู่ย่าสองปั้นเพื่อประดับเพื่อน งบประมาณในพี่น้องบัดนี้เว้างบประมาณในฟังคร่าวๆครับ งบประมาณกะ อ่าไล่จากเหล็กเหล็กตัวนี้ผมใส่เหล็ก สองหุ่นเนี่ยทั้งหมดกะสิบเซนเซนละเจ็ดสิบบาทก็เป็นเงินเจ็ดร้อยตะแกรงพี่น้องหมดม้วนหนึ่งพอดี ตะแกรงหมดม้วนหนึ่งกะตะแกรงกะ เจ็ดร้อยบาทเป็นพันสี่ ปูนที่แล้วได้นี่สิบดประมาณยี่สิบสอบโดยประมาณสอบละร้อยสามสิบบาทนะครับ ร้อยสามสิบบาทก็จะเป็นเงินทั้งหมด สองพันหกร้อย ร่วมกันกับเหล็กตะแกรงปูนเนี่ยหมด สี่พัน แล้ว สีอีกพันหนึ่ง พวกสีพวกหยังอีกพันหนึ่งสีก็ปั๊ม อ่ะหมดประมาณห้าหกพันนี่แหละครับพี่น้อง แล้วก็ ซื้อเป๊ปซี่ให้กันกินด้วย <laughs> เอาเดี๋ยวแล้วเสร็จนะครับมันเป็นจังไหนเดี๋ยวจังมาอดีกันนะครับว่า ว่ามันเป็นจังไหนแล้วเสร็จได้ถ้าแล้วเสร็จได้ก็เดี๋ยวเฮาจัง มาเบิงมาอัปเดต อี พี ที่สองนะครับก็อย่าลืมนะครับไปกดติดตามช่องเกษตรซอกกาวนี่น้องไส้นะครับ ช่องเกษตรซอกกราว บ่ว่าจะเป็นทาง YouTube ทางเพจทาง TikTok ครับ แล้วก็กดติดตามน้ำแข็งห้าบาทไว้น้ำนะครับ สำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ผมไปละครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ